สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินแปลงใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ รหัส พี ซี อาร์ สองสี่ห้าเก้า ที่ดินเป็นโฉนดพร้อมโอนขายเงินสด มีเนื้อที่ หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา ขายในราคา สี่แสน บาทถ้วนนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ที่ดินติดถนนสองด้าน ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ด้านข้างลึก สามสิบเจ็ด เมตร ที่ดินอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย ที่ดินอยู่ห่างถนนสาย หนึ่งหนึ่งสองหก แค่ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากโรงเรียนอนุบาลบริหารส่วนตำบลสันติสุข หกร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติสุข เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากถนนพหลโยธิน สามจุดสาม กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอพาน หก กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงราย ห้าสิบแปด กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่บ้านเหมืองง่า ตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์หก manop นะครับ